อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมชื่อนายฮาฟิซุนอิมานเจดอ เป็นนักเรียนรุ่นแรกของโรงเรียนยะลาวิทยาปัญญานุสรณ์ ในฐานะรุ่นพี่นะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยฟาตอนี คณะอิสลามศึกษาและสังคมศาสตร์สาขาอุซูลุดดีนความรู้สึกที่ได้เรียนโรงเรียนยะลาวิทยาปัญญานุสรณ์นะครับ ก็รู้สึก ดีใจมากแล้วก็ภูมิใจที่ได้ เรียนที่นั่นถึงแม้จะเป็นโรงเรียนเล็กๆนะครับ ก็ อาจจะมีหลาย ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนสามัญควบคู่ศาสนา แล้วก็มีตัฟฟิดด้วย แล้วก็โรงเรียนนี้จะเน้นด้าน ตัรบียะห์ สอนให้ ละหมาดตรงเวลา แล้วก็มีมารยาทที่ดี แล้วก็ ภายในโรงเรียน เนี่ยจะมี บุคลากร หรือครูบาอาจารย์แล้วก็ อะไรนะผู้บริหาร อันเน้น มีอะไรพูดคุยกันได้ทุกคนเลย ไม่ว่า จะเรื่องอะไรก็ได้ จะปรึกษาเรื่องอะไรก็ได้ ก็ภูมิใจมากๆเลยครับที่ได้จบจากโรงเรียนนี้เป็นรุ่นแรกของโรงเรียนเลยจะฝากถึงน้องๆ ที่จะเข้าสู่ชั้นมัธยมหรือม.1 นะครับ ก็ฝากถึงเปิดใจลองเปิดใจดูนะครับ ว่าโรงเรียนนี้จะ มีดีหลายอย่างเลยมากกว่าที่ผมพูดอีก ก็ฝากด้วยนะครับผมครับสลามอะลัยกุม